Time will be in the bus after half an hour.
นี่คือเสาปอมเปนะครับเสาหินยุคโบราณที่ตั้งตามชื่อของเพื่อนรักจูเลียสซีซ่านะครับ ซึ่งเป็นผู้นำอันยิ่งใหญ่ของชาวโรมันในอดีต ที่นี่คือเมืองอเลกซานเดรียประเทศอียิปต์ครับ เป็นที่ตั้งของเสาปอมเป เสาหินยุคโบราณที่ชาวโรมันสร้างเพื่อฉลองชัยชนะในการเข้ายึดครองประเทศอียิปต์ในยุคโบราณครับ เสานี้สร้างด้วยหินแกรนิตสีชมพูนะครับ คาดกันว่าขนส่งมาจากเมืองอัสวานนะครับที่ห่างจากที่นี่ แปดถึงเก้าร้อย กิโลเมตรนะ ก็ขนส่งโดยทางเรือผ่านแม่น้ำไนล์ตามเคยนะครับ ถือกันว่าเสาปอมเปเป็นเสาหินที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับเท่าที่เคยมีการสร้างมานะ จากประวัติการสร้างเสานี้นะครับ ปอมเปเป็นเพื่อนรักเพื่อนซีของจูเลียสซีซ่านะครับ ผู้นำอันยิ่งใหญ่ของชาวโรมันในยุคนั้นนะครับ จากเพื่อนรักกลายเป็นเพื่อนแค้นนะครับ ปอมเปจึงหนีมาอยู่ที่เมืองอเลกซานเดรียประเทศอียิปต์แห่งนี้นะครับ ต่อมาปอมเปก็ถูกสังหารโดยชาวอียิปต์นะครับ และในเวลาต่อมา ซีซ่าก็ได้นำเอาศีรษะของปอมเป ผู้ที่ซึ่งเคยเป็นเพื่อนรักนะมาเผาณสถานที่แห่งนี้นะ นอกจากสฟิงซ์สองตัวและเสายักษ์อันนี้แล้ว ที่นี่ยังมีซากปรักหักพังของอาคารอะโครโปลิสนะครับ ซึ่งมีชื่อว่าเซราเบียมนะ สร้างเพื่อถวายแก่เทพเซราบิสนะในสมัยของปโตเลมี แต่ก็ถูกทำลายโดยคริสเตียนในยุคนั้นนะ
แล้วเสานี่คือผู้อยู่รอดหนึ่งเดียวค่ะ ที่ไม่พัง
อ๋อ
คือทั้งหมดนี่คือ
เป็นเป็นอาคารรัฐบาลขนาดใหญ่เลยค่ะ ของสมัยโรมัน
อืม
มันพังลงมาก็เหลือแต่เสา
ใช่ค่ะ
เสาอะไรนะ
ปอมเปค่ะ เสาปอมเป
เสาปอมเป อ๋อ
ไหนบอกไม่เก็บตังค์มีเสาเดียว
เก็บไม่ใช่เขาหมายถึงว่าถ้ามีแค่เสาเดียวใครจะยอมซื้อตั๋ว
อ๋อ
เขาก็เลยเอาสฟิงซ์สองตัวออกมาตั้ง
อ๋อ
ปัจจุบันจึงเหลือแต่เสากรีกโบราณนะ ที่ตั้งอยู่บนซากปรักหักพังแห่งนี้นะก็มีสฟิงซ์อยู่สองตัวนะซึ่งเป็นเพื่อนและคอยเฝ้าพิทักษ์เสาแห่งนี้นะ เขาบอกว่าสฟิงซ์นี่นำมาเพิ่มทีหลังนะ ก็เสากับสฟิงซ์ที่ตั้งตระหง่านอยู่แห่งนี้ก็เป็นที่สนใจและมีผู้มาเยี่ยมชมอยู่ตลอดเวลานะ เรามาดูแบบแปลนอาคารเซราเปียมกันก่อนนะครับ จะมีทางเข้าด้านหน้าแล้วก็ด้านขวามือนะครับ แล้วก็มีเสาปอมเปตรงทางเข้าด้านหน้านะครับ แล้วก็มีสฟิงซ์คู่อยู่ตรงนี้นะแล้วก็มีเสาโอบิลิสอยู่คู่หนึ่งนะ ตอนนี้อาคารนี้ก็เหลือแต่ซากปรักหักพังที่ฝังอยู่ใต้ดินลึกมากนะครับ ระหว่างทางเดินที่จะขึ้นไปบนเนินซึ่งเป็นตัวอาคารก็จะจัดแสดงซากของอาคารที่เป็นหินชนิดต่างๆนะครับ อย่างเช่นหินแกรนิตสีแดงหรือสีชมพูนะ ซึ่งวางอยู่บนฐานซีเมนต์นะ อันนี้ก็เป็นหินแกรนิตสีดำนะ ก็จะแกะเรื่องราวแล้วก็อักษรโบราณของอียิปต์นะ หินแกรนิตสีแดงนี้ก็จะมาจากเหมืองที่เมืองอัสวานนะครับ ชิ้นนี้เป็นหินแกรนิตสีดำนะครับ สวยงามมากนะครับ น่าจะแกะเป็นรูปสิงโตนะครับ แต่หน้าเหมือนเสือดำมากนะครับ แต่เมื่อมองไปด้านบนจะเห็นว่ามีแผงตรงคอนะครับ น่าจะเป็นสิงโตมากกว่าครับ ในกลุ่มที่มาท่องเที่ยวด้วยกันครั้งนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของหินด้วยนะ เขาก็ให้ความรู้และก็บอกว่าหินที่เป็นเสาโอเบลิสที่อยู่ข้างบนเป็นหินแกรนิตสีชมพูนะ เขาฟันธงได้เลยว่ามาจากแหล่งเมืองอัสวานนะ หินแกรนิตมันแข็งนะ ก็แกะเป็นรูปต่างๆได้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่าเสาหินที่ใหญ่และยาวขนาดนี้นะ ผมถามว่ามันทำให้กลมได้ยังไง พี่ที่เขามีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้เขาบอกว่าต้องกลึงอย่างเดียวนะ ก็ผมก็ถามว่ามันจะกลึงได้ยังไง เพราะว่ามันทั้งยาวทั้งใหญ่นะ จะใช้แรงอะไรมากลึงนะ เขาก็ให้คำตอบไม่ได้นะ แต่เขาก็บอกว่าต้องใช้วิธีกลึงอย่างเดียวเท่านั้นนะ เมื่อท่านผู้ชมดูแผนผังของอาคารไปแล้วก็มาดูซากที่ เป็นสิ่งปรักหักพังบ้างนะ ก็จะเห็นว่าถูกทับถมด้วยตะกอนดินลึกมากนะ ที่ลูกศรชี้คือนักท่องเที่ยวลองเทียบขนาดของเสาปอมเปดูนะครับ จะเห็นว่าเสานี้มันมีขนาดใหญ่โตแค่ไหนนะครับ แล้วทีนี้ให้เทียบขนาดของผู้คนนะครับ ที่กำลังทยอยเดินขึ้นไปดูเสาปอมเปที่อยู่ด้านบนนะครับ เมื่อเรามองลงมาด้านล่างจะเห็นว่า ซากอาคารที่ฝังตัวลึกลงไปใต้ดินนั้น กับเสาปอมเปที่ตั้งอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ตำแหน่งของเสาปอมเปและห้องต่างๆของอาคารนะครับ ก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ เสาหินปอมเปแห่งเมืองอเลกซานเดรียประเทศอียิปต์ก็เป็นอย่างนี้นี่เองครับ ที่จริงที่นี่ลมแรงและอากาศเย็นสบายมากนะครับ แต่เสียงของรถราที่อยู่ถนนด้านนอกจะดังไปหน่อยนะครับ ท้ายคลิปจะให้ดูวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะครับ บริเวณริมถนนที่อยู่บริเวณใกล้ๆเสาปอมเปแห่งนี้นะครับ ก็คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามช่อง YouTube KLEDLUB นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ